ครับผมตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ สูงขึ้น ท้องฟ้าหมดแล้วเมื่อกี้เห็นเบสใช่ไหมเบสทหารใช่ไหมฮะ
เสาเบียดที่หายไปแล้ว
เสาเบสอยู่ตรงด้านนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้
ตอนนี้ กำลังจะมองเห็นเสาไฟฟ้า
หมดแล้วตอนนี้เสาไฟฟ้าต้นใกล้ๆเนี่ยต้นฝั่งนู้นที่รถวิ่งอยู่เนี่ย
ประมาณ
ก็จะไม่เห็นประมาณไมล์ครึ่งใช่ไหมฮะที่จะมาถึงที่นี่
ไมล์ครึ่งไมล์ครึ่ง วัด
พระอาจารย์สากลนะครับจากทูซอนอาริโซนาเหมือนกันนะฮะ ก็มาพยายาม
อันตรายมากนะ storm นี่
ครับเป็นไงบ้างอาจารย์เคยเจอบ่อยไหม
เกิดขึ้นบ่อยในแถวฟินิกซ์ในเขต
ครับ
นี้เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นอันตรายจากรถชนกันอุบัติเหตุไอเทนนี้จะรุนแรงมากเพราะมองไม่เห็นหน้า
ต้องหยุดหมดใช่ไหมฮะ
ต้องหยุดต้อง stop เครื่องยนต์แล้วก็ดับเครื่อง
แล้วคนที่อยู่ในบ้านนะทำไง
ต้องอยู่บ้านก็ปิดหน้าต่างปิดประตูให้หมด
โอ้นานๆไหมฮะกว่ามันจะหาย
มาก็ใช้เวลาบางทีหลายชั่วโมงหรือว่าแล้วแต่ลมที่พัดมา
แล้วร้านค้าร้านอาหารพวกนี้ทำไงหมด
ก็ครอบคลุมให้หมดเพราะว่าทรายมันจะเข้ามา
เป็นทรายล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
ทรายล้วนๆทรายละเอียด
โอ้ ตายแล้วนี่ขึ้นมาถึงข้างบนนี่แล้วฮะ เห็นไหมฮะ ถึงข้างบนแล้วเดี๋ยวเราต้องวิ่งเข้าไปข้างในกันละเดี๋ยวต้องรอให้มันมาใกล้ๆนิดนึงถึงจะเห็น ขอบคุณมากครับอาจารย์ ครับ ไม่เคยเห็นเลยครับเกิดมาในชีวิตนี้มาอยู่อเมริกาตั้งหลายปีก็เพิ่งจะเคยเห็นพายุทะเลทรายตอนนี้แหละฮะ เห็นไหมฮะเหมือนในเรื่องอะไรนะ มัมมี่อ่ะมัมมี่เห็นไหมฮะมันมากันอย่างนี้เลยจริงๆอ่ะดูสินี่หลังคาบ้านเห็นไหมฮะ จากหลังคาบ้านตรงเนี้ยขึ้นมาเป็นแนวเลยเห็นไหมฮะ โอ้โหแบบสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็มาทั้งสี่ทิศเลย ไอ้สามทิศเนี่ยหนึ่ง นะครับสองสามล้อมวัดเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้พระกำลังสวดมนต์แข่งกับทะเลทรายอยู่ขอให้อำนาจของพุทธมนต์ปัดเป่าทะเลทรายออกไปให้ไกล นะครับ ก็ ถือว่า ไกลเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ ขึ้นมาดูอีกทีหนึ่ง นี่ต้นไม้ตรงนั้น ต้นไม้ตรงนั้นเนี่ยตรงเนี้ย ตรงมือผมเนี่ยจะไม่เห็นแล้วนั่นน่ะ เห็นไหมฮะเดี๋ยวดูเดี๋ยวเราดูด้วยกันเลยนะ ดูต้นไม้ตรงนี้เลย มันจะหายไปเรื่อย ต้นไม้หายไปแล้ว ตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วครับลมเย็นขึ้นเริ่มมาปะทะตัวผมละ เริ่มมีลมปะทะเข้ามาเรื่อยๆ เด็กๆก็ยังเล่นของเล่นกัน สนุกมาก ขั้นบรรยากาศก่อนลงเลยหนึ่งสองสาม <laughs> เก่ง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  เด็กๆเยาวชนนะครับ อุ้ยต้นไม้หายไปแล้วครับต้นไม้ตรงเนี้ยตรงเมื่อกี้ หายไปแล้ว จากนั่นมาถึงนี่ก็ประมาณสักไมล์หนึ่งก็ไม่ถึงละไมล์หนึ่งก็ประมาณ 1.4 กิโลกว่าๆเอง โอ้ดูฮะ มันมาแบบน่ากลัวมากครับนี่ขึ้นบนท้องฟ้านู่นแล้ว มุมองศามันสูงขึ้นนะครับเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ตอนนี้มุมองศามันคลุมเข้ามาเรื่อยๆนะฮะคลุมเข้ามาแบบ น่ากลัวเยอะมาก ตอนนี้ทางวัดก็กำลังประกาศให้เก็บของแล้วฮะ ทางวัดประกาศให้เก็บของแล้วก็มีคนพยายามที่จะเก็บของกันเข้าในศาลาการประเรียนกันวุ่นวายให้หมดเลย นะครับ เห็นไหมฮะเห็นสังเกตเห็นใบไม้ไหมฮะว่า มันลมมาแล้วอ่ะใบไม้ เห็นไหมฮะลมเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวคงจะแรงมากกว่านี้เรื่อยๆนะฮะ เป็นคลิปที่ น่าจะตื่นตาตื่นใจพอสมควร มาถึงตรงนี้แล้วครับ มาถึงตรงนี้แล้ว ตอนนี้รถกำลังวิ่งกันให้ขวักไขว่เลย คนที่นี่อาจจะคุ้นเคยแล้วนะครับเพราะว่ามีพายุทะเลทรายบ่อยๆนะครับแต่ว่าพวกเรานี่ไม่เคยเห็น ก็เลยตื่นเต้นนิดหนึ่งนะครับ นะฮะ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอให้มันพัดภัยให้หมดเลย ตอนนี้ขึ้นมาถึงข้างบนจะถึงศีรษะเราแล้วนะครับเนี่ย จะขึ้นมาถึงศีรษะเราแล้ว ลมแรงขึ้นได้ยินเสียงลมไหมลมพัด รู้สึกว่าจะมีฝุ่นเข้ามาปะทะตัว รู้สึกว่ามีฝุ่นเข้ามาแล้วมีในมือเนี่ยก็จะมีฝุ่น รู้สึกว่ามันมาปะทะแล้วนะ เป็นละอองเล็กๆละอองเล็กๆอาจจะอันตรายหน่อยเดี๋ยวก็คงจะเข้าไปข้างในแล้วฮะตอนนี้ลมแรงขึ้นมากกว่าเดิม ลมแรงมากกว่าเดิม เห็นไหมฮะมาแล้วครับขึ้นมาบนแล้วบนหัวผมแล้ว ตอนนี้อ่ะนี่คือข้างบนแล้วนะครับเนี่ยมานี่มาถึงตรงนี้แล้ว มาถึงตรงนี้แล้วผมต้องรีบไปแล้วครับ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ลมมาแล้ว
โดยเฉพาะพระเขาบนโต๊ะท่านดูรับหน่อย เพราะว่าพวกนี้มันแรงกว่าพวกเรานะ ข้ามทีเดียวนี่ปลิวไปหมด
มาถึงแล้วครับลม นี่ ฝุ่นเริ่มเข้าตาแล้ว มาแล้วครับ นี่ในบริเวณวัดนะครับเห็นไหมฮะเห็นฝุ่นไหม อาจจะบางเกินไปนะครับแต่ว่าฝุ่นเข้ามาบริเวณวัดแล้วตอนนี้ ลอยเข้ามาคลุมพวกเราแล้ว
ดื่มข้าวนั้นซักปลาปิดฝาให้ดีนะจ๊ะ
โอเคนะครับ คงจะอันตรายมากแล้วคงจะต้องเข้าไปข้างในแล้วครับ
เก็บลงจากที่
เดี๋ยวดูบรรยากาศของ ร้านค้าอีกทีหนึ่งว่าหายไปโอ้มาจริงๆแล้วครับตอนนี้เขาเพิ่มหมดแล้ว
แล้วก็ปิดประตูศาลาให้ดี
นะฮะ ทั้งเด็กเยาวชน ทุกคนกำลังเก็บของกันให้ง่วนหมด
ดูแลให้ดีอย่าเผลออย่าหนี
ฝนเข้าตาแล้วครับ ตอนนี้กำลังเก็บของกันแล้วนะ เก็บของกันหมดแล้ว ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวต้องเข้าไปข้างในแล้ว ตอนนี้มีทั้งฝรั่งทั้งไทย มาชมวัดมาเที่ยวงานวัดกัน เยอะแยะไปหมดโอเค
ไฟไหม้ แม่ไอ้นั่นValley Medical Center ไฟไหม้ ดูในอินเทอร์เน็ตเสร็จดูในอินเทอร์เน็ต ไม่ใช่ค่ะดูในอินเทอร์เน็ตได้
เขาบอกว่ามีป้าคนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นไฟไหม้ เลยมีควันมาอย่างนี้แต่คนที่นี่เขาบอกว่าเป็นฝุ่นทะเลทรายพายุทะเลทราย ก็อันไหนแน่ก็ไม่ทราบแต่ นี่ก็ต้อง คอยดูกันต่อไป โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็คงจะต้องเข้าไปข้างในแล้วครับตรงนี้ก็คงจะอันตรายสำหรับการที่อยู่ข้างนอกแล้วก็เผชิญกับฝุ่น พายุทะเลทรายนะครับโอเคนะครับสวัสดีนะครับ